สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม Gamegakgak นะครับไม่ได้เป็นเกม พี บี นั่นเองนะโอ้โห จะลงเป็นตอนยาวแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราไปหาปืนเล่นดีกว่าเล่นนี่ครับพี่เก้าสิบ นี่พี่บอกบางพี่เติมหน่อยเถอะตัวนะนะนะ ได้ครับโดเนทกันมาเลยครับบริจาคกันมาเติมให้เลยเนี่ยอ่ะ <laughs> คือมันก็ไม่เล่นบ่อยฮะก็คือแบบ วันหนึ่งก็เข้ามาแคสทีหนึ่งมันไม่ได้เล่นแบบติดติดกันอย่างนั้นนะครับไม่ได้ติดเกม พี บี อะไรขนาดนั้น ก็ต้องมีเวลาให้อย่างอื่นบ้างครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไปอ่านหนังสือนะออกไปเล่นเกมอื่นครับ <laughs> หลายคนงงเฮ้ย โอ้ ด่านนี้ก็ด่านนี้ อ๋อ นี่ครับแบบค่อยๆคลิกยิงนะครับแบบ อย่าไปยิงถี่ๆนะแต่ตอนนี้ต้องยิง เอ้า ด่านนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะก็จะ จ้ะ แบบ เจอไปพกทิ้งไป พี่เก้าสิบแนะนำให้เล่นอันนี้ดีกว่าครับมันรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่า หรือเปล่าหรือว่าเล่นเป้า โอ้อะไรวะ ก็มีแต่ยศน้อยๆนะแต่ทำไมเราก็สู้เขาไม่ได้ เขาบอกเพราะพี่ไม่เติมตัวละครไงมันไม่เกี่ยวหรอกครับมันอยู่ที่ใจครับการเล่นอย่างเงี้ย โอ้โหหล่อขึ้นหาย ใช่ครับมันอยู่ที่การเติมด้วยแหละครับแบบนี่เห็นไหมครับนี่ มามาอะไรวะมาได้ไงวะไม่เคยจะดูเลยเหรอ เออ แต่แม่งบอกสามดอกไก่เออใช่ไก่ ไก่แล้วมันทำไม ไก่แล้วมันโหแม่มึงเลย ด่าอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเล่น โอ้ไอ้นี่อีกแล้ว มันเจอปืนเนี่ยฆ่าบ่อยทำไมมันมันหาง่ายขนาดนั้นเหรอปืนเนี่ย หรือว่าไง แบบเจอแต่ปืนนี่ฆ่าแหละ เอ โอ เอ อะไรไม่รู้อะ คล้ายๆคริสโต อัดตูดครับอัดตูด อ๋อมันขึ้นมาบนนี้ได้ เอาไปทีมเรามาไหนวะในสุดก็ได้ฆ่า Fire in the hole เรามาคอดับเบิลนัมเบอร์ดับเบิลดับเบิล ตีละจะไม่ทันไปเป็นคิดซุปเปอร์บีบ้างครับอะไรบ้าง ไปดูยิงลวงยิงรัวอะไรเงี้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยมันมาได้ไงวะมึงไปอะไรตรงนู้นกันหมดเลยวะ มามาประมาณละถือปืนแม่ง หมดแม็กแม่งเลย เฮ้ยโปรเปล่าวะ <sighs> รู้สึกว่าทีมเราอาจจะเริ่มมีโปรหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่โปรนะครับมันอาจจะแบบ อะไรก็ไม่รู้ เออมันได้อย่างนี้สิ โอ้โห มาได้หงได้ headshot กับเขาบ้าง อืม ดูแล้วเป็นสามดอกที่น่าหนามาก โป เย่ อัดจุดครับ อุ๊ย เอา ฮ่าฮ่า ระเบิดทำไม
รัก เธอเหลือเกิน
ใครแม่งมารับเธอเธอ
เล่นอยู่ปะ ฮัลโหล
ไม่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 เล่นพีบี มันไปอาบน้ำกัน
อ๋อไอ้เฮียเพิ่งได้มาสี่พันโอ้ดีใจจุง
เดี๋ยวแก
เล่นไอ้เฮียเว็บเดิมแล้วแหละไอ้เฮียได้มาสี่พัน
ถอนยัง
ถอนแล้วถอนแล้วได้กำไรสี่พัน คือทุนกูใช้ทุน
อย่าไปโลภอย่าไปโลภ
เออไอ้เฮียตอนแรกกูสิเล่นสองร้อยไงแล้วแม่งเสียกูหัวร้อนแม่งไอ้เฮียงั้นกูลองเล่นสักสองพันแม่งเลยหมดหมดบัญชีกูอ่ะกูโอนเข้าเลยครับ
<laughs> ไอ้สัส
โอนเข้าแล้วกูเล่นแบบ มันสองพันได้ประมาณแสนแสนหนึ่งในเว็บใช่ไหมกูเล่นเลยแสนหนึ่งคูณหนึ่งจุดคูณหนึ่งจุดห้าเอ้ยเอ้ยคูณหนึ่งจุดหนึ่งอ่ะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อย
เย่ชนะ
ได้กำไรตั้งสี่พัน
กำไรเฉย ต้องเลี้ยงเพื่อนเอาเอามายืมได้ยี่สิบ เอามายืมได้ยี่สิบ ไปละบ๊ายบาย
พ่อมึงอะ